จากนครและเราไปแล่ในส่วนจังหวัดพังงากันบ้างนะครับจังหวัดพังงานะครับบรรพชาอุปสมบทพระนะครับจำนวนร้อยเอ็ดรูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานาเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงให้จะพระอาการประชวรครับ โดยที่วัดสามัคคีธรรมนะครับตำบลแม่นางข้าวอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงารวมกับจังหวัดพังงานะครับรวมกับคณะสงฆ์จังหวัดพังงาจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทตามโครงการบรรพชาอุปสมบทเก้าสิบเก้ารูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานาเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาโดยเมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยก็ทำพิธีปลงพุ่มนาคจากนั้นประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทโดยมีนายทะเลืองศักดิ์นุชประอ้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานฝ่ายคารวะในพิธีบรรพชาอุปสมบทครั้งนี้มีพระเทพปัญญาโมลีเจ้าอาวาสวัดประชุมอยู่ที่พระรามหลวงนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีผู้เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทที่มาจากส่วนราชการรัฐวิสาหกิจประชาชนรวมและจำนวนร้อยเอ็ดรูปครับ
ซึ่งพระไม่ถูกรูปค่ะจะได้จำวัดพร้อมกับศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดสามัคคีธรรมระหว่างวันที่เก้าจนถึงยี่สิบสามมกราคมหกหกนี้ค่ะรวมระยะเวลาสิบห้าวันทางนี้จังหวัดพังงาก็ขอเชิญชวนทุกภาคส่วนค่ะสามารถจะรวมกันเป็นเจ้าภาพในการบรรพชาอุปสมบทรวมกันทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพื่อให้เกิดอานิสงส์จากการรวมความศรัทธาและก็ความจงรักภักดีถวายพระพรแด่พระองค์ท่านในโอกาสนี้ค่ะโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยค่ะก็ได้จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทขึ้นเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงให้จากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันค่ะจังหวัดพังงาก็ขอเชิญชวนค่ะผู้มีจิตศรัทธานะสามารถที่จะรวมกันถวายจตุปัจจัยแล้วก็อาหารเพลกันได้ค่ะที่วัดสามัคคีธรรมหรือว่าวัดป่าลานนะคะป่าซานวัดป่าซานนะคะได้ตลอดโครงการหากว่าท่านไหนจะบริจาคเป็นเงินสดก็ได้นะคะหรือว่าจะโอนเข้าบัญชีก็ได้ค่ะชื่อบัญชีที่ทำการปกครองจังหวัดพังงาธนาคารกรุงไทยสาขาพังงาเลขที่แปดศูนย์เก้า
ครับ ป่าซ่านนะครับ
หกศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งหกค่ะย้ำอีกทีนะแปดศูนย์เก้า หกศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งหกค่ะหรือว่าสามารถที่จะติดต่อประสานงานได้ค่ะที่โทรศัพท์หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สี่ ศูนย์ สาม เก้าแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ค่ะศูนย์แปด
ครับ
แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สามค่ะ
ครับก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ